สวัสดีค่ะพี่โอรานแนะนำยาข้อฝีหน่อยค่ะ
ครับสวัสดีครับ ยาครอบฝีนี่ก็เป็นยา ยาตำรับใหญ่ที่ที่เป็นยาที่ดีอย่างอันหนึ่งใช้ได้ทั้งภายในภายนอกนะครับ ก็ใช้ทาฝีได้ก็ใช้ ใช้พวก ดูดพิษฝีได้นะครับ แล้วก็คนที่มีปัญหามีฝีภายในก็ใช้ทานได้ด้วยนะครับ แต่ว่าไอตัวยามันเยอะ
เยอะมากเลยนะ
เยอะมากเอ่อก็คือไอ้นี่ที่เราทำกันเนี่ยก็คือแบบโบราณ แบบโบราณทำก็ใช้ตัวยาเป็น ตัวสดหมดเลย สมัยก็เป็นสมุนไพรสดนะ อย่างนี้ก็คือใบใบคนทา คือตัวหลักเนี่ยเขาก็จะมาอย่างละหนึ่งกิโลนะครับ แล้วก็มาปั่นกับน้ำหนึ่งลิตรนะ แล้วก็แล้วก็คั้นน้ำออกมาเนี่ย มันก็จะได้เป็นน้ำประมาณนี้ นะคั้นแล้วก็กรองน้ำมาเนี่ย มีคนทา มีมะเดื่อดินนะ ใบพุทรา ใบถั่วพูใบลำโพงกาสลักเห็นไหมอ่าเดี๋ยวมีลูกมะคำดีควายอีกนะเนี่ยแช่น้ำอยู่
ที่เขียนไว้คือยังไม่มี
นะ ยังไม่มียังไม่ไม่ครบก็เลยยังไม่ได้เริ่มทำ
ค่ะ
นะใบไผ่เหลืองเนาะพวกนี้เอามาคั้นเป็นน้ำแต่ใบไผ่เหลืองทำไมมันออกมาเหลืองเหลือง
ก็เหลืองไม่ไผ่เหลือง
ไม้ไผ่เหลืองก็เหลือง
เออ
ก็ไผ่เหลืองนี่
เออมะเขือคืน นะ อันนี้ก็มาทำนี่รากถั่วพูของยังไม่ครบก็เลยยังไม่ได้เริ่มเนาะผักหวานนะ ตัวนี้ ผักหวานบ้าน ใบระงับพิษ เอ๊ะทำไม
ทำไมสีเหลือง
ทำไมตะกอน ใบระงับพิษเนาะแล้วก็ ตัวนี้อ่าตำลึงตัวผู้หญ้าแพรกนะ
โอ้โห
ใบเสนียดผักปราบ
ใหญ่มากเลย
ผักปอดน้ำขมิ้นอ้อยนะสิบเจ็ดตัวนี้
สำหรับนี้ใหญ่สิบเจ็ดตัว
อ่ายังมีอีกมันยี่สิบ
ยี่สิบ
ยี่สิบสิบเจ็ด แล้วก็นี่จะมีสีเสียดไทยสีเสียดเทศอันนี้จะใช้เป็นผง นะอย่างละสองตำลึงนะ แล้วก็จะมียางฝิ่นต้นอีกหนึ่งบาท
กำลังไปอ่ะ
กำลังไปกรีดอยู่นะแล้วก็มีน้ำมันงา สองลิตร นะครับ นี่ก็จะเป็นตำรับใหญ่ก็ทำทีก็หม้อใหญ่อะ
ได้เยอะไหมคะหม้อนี้
หม้อหนึ่งทำเสร็จแล้วก็ได้ประมาณแปดลิตร นะครับ เนี่ยหมดเนี่ย เกือบยี่สิบลิตร <laughs> ได้เหลือแปดลิตร นะก็จะใส่ตามลำดับ เราก็เข้าไป กวนในกระทะนี่นะครับ ก็กวนไปจนกระทั่ง ใส่ไปทีละอย่างนะใส่อย่างพอมันร้อนก็ใส่เพิ่มเข้าไปทีละอันทีละอันทีละอันใส่ไปเรื่อยๆคนจนกระทั่ง มันเข้ากัน นะสุดท้ายมันจะออกมาเหมือนคล้ายๆแกงไตปลา นั่นแกงไตปลาดำๆอย่างนั้นอ่ะดำๆข้นๆดำๆเนาะ พอเข้าที่เสร็จปุ๊บเขาก็จะใส่ไอ้สีเสียด สีเสียดลำดับขั้นตอนนะนี่ก็ไล่ไปตามเมื่อกี้ใส่ทีละตัวทีละตัวแล้วก็มาใส่สีเสียดเสียดไทยสีเสียดเทศแล้วก็พอคนเข้ากันดีแล้วก็ใส่ไอ้ยางฝิ่นต้น ต้นเข้ากันปุ๊บพอดูแล้วไอ้มันเข้าที่แล้วก็ใส่น้ำมันเข้าไปกวนต่อ กระบวนการก็ หกถึงแปดชั่วโมง ในการกวนหนึ่งหม้อแต่ว่าใช้ได้เยอะ ก็
ครอบไม่ให้มันไปไหน
เป็นยาที่มีประสิทธิภาพดี นะ
เป้าหมายของหมอที่ใช้นี่ครอบ
ข้อฝีก็คือเอามารักษาฝีนี่แหละอืม
ส่วนใหญ่จะรักษาสีประเภทไหน
ได้ทั้งหมดเลย
ได้ทั้งหมดครอบ
อืมฝีภายในภายนอกได้หมด
ทั้งกินทั้ง
ทั้งกินทั้งทานในหลอดเดียวกัน
ตำรับนี้นะคะ
อะ
ตำรับนี้
ใช่ทานได้ด้วยทานครั้งละหนึ่งช้อนชา
น้ำมันหมอ เราไปทำเป็นลูกกลอนได้ไหมคะ
ลูกก่อน ถ้าถามพระอาจารย์ก็บอกว่าไม่เคยทำ
ไม่เคยทำ
อืม แต่ว่าเป็นน้ำจะดีกว่าเพราะว่ามันจะเข้าไปตั้งแต่ไอ้คอไปเลยสอเสมหะลงมาหมด ลงมาถึงถึงท้องออกคูถไปเลยมันก็จะได้เข้าทุกระบบในร่างกายเนาะ ก็จะจะดีนะครับ
ค่ะ